ใช่นิซ่าได้ป้านิซ่ายังอยู่ล่างอยู่ ตอนนี้นิซ่ายังอยู่ล่างเนาะ มาบ่ทันหมู่
ข้อยเว้าตัวได้ ข้อยอยู่ได้ย้อนข้อยฉีดยาการกามกันซี
เออ นั่นละยา เอาให้คนซื้อมาให้แล้ว ตอนนี้ก็ฉีดเด้อ เด้อ
เดี๋ยว ยาหยัง
กราบสบายดี FC หมดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Daen สาวเมืองชนคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวแดนกับแม่สิไปซ่อยเหลือเอื้อยเปรมเนาะ คือว่าบ่าวดำเพิ่นมาชวนเนาะ แล้วก็สาวแดนสิเป็นคนเก็บภาพบรรยากาศเนาะ ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นคลิปเต็มก็ไปเบิ่งอยู่ที่ช่องดำเมืองชนเนาะ สาวแดนสิขึ้นไว้ให้เลย กะซะเฮาก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปกันเลย นี่ก็คือเส้นทางที่จะไปซ่อยเอื้อยเปรมเนาะ ทางไปเฮือนเขาเจ้า อันนี้ก็คือโนนคูหม่องที่สาวแดนเคยมาถ่ายหว่างนั้นเนาะ
เรียกเขามาได้ดีกว่า
นี่ก็คือภาพบรรยากาศของเส้นทางที่เฮาสิไปซ่อยเหลือเอื้อยเปรมเนาะ เอื้อยผู้ที่สติบ่ดีเนาะ ตอนนี้ก็ฮอด
ทางแหวเนาะ
นี่ก็ลงกัน
มีของสิไปซ่อยเหลือ ข้าวสาร ผ้าห่มสองผืน ไว้ หมากพริก มีและใช่ มีแล้ว
หัวหน้าอยู่ทางใน อีหยังล่ะเฮ็ดเพิ่นฮะ
ตกรถเมื่อวาน
รถหยัง
รถจักร เกือบมันก็แตก
รถอันนั้น เออ เฮ็ดได้ตก
เฮ้ย ไกลๆ เอา
ตอนนี้กำลังขนเนาะ หัวหน้าทีมเนาะ กำลังสิแบกข้าวไปซ่อยอันนางเปรมเนาะ จักสิแบกได้หรือบ่แหละ แอวหักเสีย อันนี้ก็นิซ่าแน่ แม่นิซ่าเนาะ สาวแดนก็หิ้วบ่ลุงพุงผัวปะ ครั้งแรกสาวแดนกะ มานิซ่ามา ทีมงานเนาะ อย่าว่าได้มาเป็นหัวหน้าอีก <laughs> ตอนนี้ก็สิไปหอดเนาะ ลูกเพิ่นก็มายื่นทาอยู่ในคอนอัน กกหมากอันใช่ บ่กกผักกระโดดเนาะ ใช่นิซ่าได้ป้านิซ่ายังอยู่ล่างอยู่ ตอนนี้นิซ่ายังอยู่ล่างเนาะ มาบ่ทันหมู่ มีไข่เนี่ย อันก็คือลูกเพิ่นนะ ยืนในกกอ่ะ นี่ก็คือเฮือนน้องไผ่เพิ่นเนาะ เพิ่นมาอยู่หน้า
ได้บ่ได้เลย
ได้
แล้วลูกยังเห็น
บ่ได้
เกิดมันเองมัน
แต่นี่ก็มาหอดนะ สวัสดีลืม
สวัสดี เรื่องสวัสดีทีมงานบ่ เอาใส่เกลือใส่เกลือไปยืนอยู่
เอาให้มันกินแล้ว
ยังแล้ว
มีทางไหนกินบ่
ยังก่อนว่าเฮ้ย
แห้งๆ
<laughs> ยังบ่รอด
เงินแทนไป น้ำมันรถน้ำมันล่าง
เนี่ยมันแล้วอ่ะ
แล้วก็ซื้อยากินอีกคนให้ซื้อมีแต่อัน600,000ปลายนะ650,000เขาจัดให้เมื่อวานนี้ค่ะ
ไปซัก
กินอยู่
อย่าง
300,000
ซักเนาะ
อันนี้เขาจัดให้ใหม่แล้วบัดนี้ให้เพิ่นว่าเป็นเฮิงก็ได้อีกแล้วก็เป็นตะเฮิงแล้วเฮาบ่ได้กินยาตะเฮิงขาดยาตะเฮิงแล้ว
อย่าเบาๆนะ จะได้ตาย
บ่แม่นอันนี้เว้าให้ฟังซื่อ
เว้าตัวได้ คอยอยู่ได้ย้อนคอยฉีดยาการกามกันซี
เออนั่นละยาเอาให้คนซื้อมาให้แล้วตอนนี้ก็สีเด้อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายยัง
กะละกามที่จะเว้าหั่นแหละ
ยาจะเว้านั่นแหละ อันนั้นเด้
วิตามินซี
เอออันจันซิง
พวกเจ้าอันพวกเจ้าอัน
จันซิงไก่อันเด้สิมาสี
พวกเจ้าอันพวกมือใหม่
อืม
สร้างครอบครัวใหม่เจ้าผู้เป็นผู้ชายแห้งสมควรเด้อ
โดย
ปีหนึ่งอย่างบ่ได้บำรุงสายโลหิตของตัวเองแท้ๆกับ2 เข็ม 3 เข็มบ่ได้แพงเลยนางปุ้ยอะเข็มหนึ่งบ่เกิน10,000 กีบ 50 บาทนี่เป็นแม่นว่า
อันนี้ฟังกินยามาแล้วค่ะให้โตมีเหือมีแห้งให้โตไปเห็นเวียกเห็นงานไปหาเงินหาข้ามมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ขอบใจ
เป็นหยัง
ปานจับสูง
เออ แล้วก็โลกการโลกมุงแล้วก็ได้เงินให้ลูกให้เต้า
EQRQ นี่โอ้สุดยอด จะได้อีพ่ออีแม่ฝากเงินมาให้อีพ่อจาก
เด้อไพ่
LA
เออได้ได้ได้นี่เองดังให้แล้วตัวดังเองเด้อ
โอ้ย ได้ย้อนแว่นไฟได้ย้อนแว่นไฟขอขอบใจน้ำหลายๆ
เออเอาไป
ไปเด้อไปเด้อวันนี้เด้อ
เมื่อเด้อบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้าขอขอบใจ
เออเออเออบ่แล้วชุนามาใหม่เนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้อยากช่วยเหลือก็มาหาใหม่เออเออเอาขอบใจหลายๆ
โดยขอขอบใจน้ำหลายๆ
เอาให้พรคนนั้นเอ้ยสุดท้ายได้บ่ให้พร
กาฟิกคาทอลิกขอให้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดคุ้มครอง ผู้อยู่ใกล้และผู้อยู่ไกล
จะนุ่งแล้วนี่
เกือบก็ล้มอยู่บ่
โอ้ยมีแต่สุดงามมึงต้องซื้อ
ลมผู้เดียว
ในใช้สมัครลี่หมากโย่งอันนี้สะสู
ได้คือกันหั่นแหละ
ไปถอดนะแม่จะในกันญาติกันตีกันอีกแล้วกูหลักไหลหัว
มื้อนี้เพิ่นก็สิเว้าถูกความคนแหน่เนาะ แต่บ่าวดำมาถ่ายมื้อก่อนเพิ่นก็สิเป็นหนักกว่านี้ เว้าบ่ถูกความคนปานใด สาวแดนคิดว่าถ้าเพิ่นได้กินยา อาการของเพิ่นอาจจะดีขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ก็เฮามามอบเครื่องแล้วเลยเนาะ
ครับ
เฮาก็สิกลับ ไปเมื่อมัน
แล้วเนาะเสร็จภารกิจแล้วเนาะ
ยังบ่เสร็จแล้วเมื่อเพิ่นสิตัดคลิปอีก
จะได้กับแม่แล้วแล้วก็เมื่อวานเขาต่อ
เมื่อวานเขาต่อที่ใช้ชุดอันนี้แหละวานเขาวาน <coughs> โอ้ย วานเขาก็มีน้ำบานนี้
ที่นี่ก็แล้ว
นี่ก็ได้เกลือบันดีโดยเนาะ
เดินทางกลับไป กลับเมืองเฮือน
มันกินบ่มื้อนี้
แม่น
กระบุญ
มันเป็นซิน
กินเนาะ กินเพ่ง
แล้วจืดแล้วก็บ่ง่ายนะผู้ละจืดเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดรถเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิได้เอา แล้วก็สิเมื่อ กับแม่นางลัง <laughs> นั่งกินผักกาดสด
เป็น หัวหน้าอยู่ไปไหนเนาะ หัวหน้าที่
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกทางมันก็สิเปื้อนๆจังซี่เนาะ
ไปใช้บ้านใต้ได้ที่บ่
โอ้ ได้นะคะไป ตอนนี้ก็มางูรถ เตรียมเมื่อ อย่า
โยกน้องใหม่ว่าที่เขาจะว่าหอดแคมทางเนาะ
โรงเรียนเนาะ โรงเรียนก็ ช่วงนี้ก็บ่มีคนมาเนาะเพราะว่าโควิด
มีแต่สิผักอย่างเดียวหั่นแหละ
มีแต่ผักอ้ายอม
บ่หาแล้ว
ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວ Daen ເມືອງຊົນແດ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.